สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จไปทรงเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังโรงพยาบาลค่ายสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ทรงเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โอกาสนี้เสด็จไปยังแผนกผู้ป่วยวิกฤตหรือ ICU ทรงเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์สู้รบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 3 นาย ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลไหม้จากสะเก็ดระเบิดทำให้มีบาดแผลที่บริเวณใบหน้า และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ในการนี้ได้พระราชทานสิ่งของแก่ญาติของกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเป็นสิ่งของที่ทรงบรรจุด้วยพระองค์เอง ร่วมกับคณะครู นักเรียน โรงเรียนจิตรลดาเมื่อวานนี้ พร้อมมีพระปฏิสันถานกับญาติของกำลังพล เพื่อพระราชทานกำลังใจ และทรงชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็ง จากนั้นเสด็จไปทรงเยี่ยมกำลังพลที่หอผู้ป่วยราชการสนามชั้น 5 พร้อมกับพระราชทานสิ่งของและพระราชทานขวัญกำลังใจ แก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 67 นาย ซึ่งทั้งหมดเป็นกำลังพลของกองทัพภาคที่ 2 ที่ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทำการรักษาพยาบาลในเบื้องต้น จนอาการทุกนายดีขึ้นตามลำดับ โดยมีการส่งตัวกำลังพลมาเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้การส่งต่อกำลังพลไปยังโรงพยาบาลข้างเคียงที่มีศักยภาพสูง เป็นการกระจายการรักษาให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้โรงพยาบาลปราสาทซึ่งเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่สถานการณ์ความไม่สงบ สามารถรองรับผู้บาดเจ็บรายใหม่ได้อย่างเต็มขีดความสามารถ พร้อมให้ความช่วยเหลือและดูแลกำลังพลที่บาดเจ็บได้อย่างปลอดภัย ซึ่งขณะนี้กำลังพลที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีทุกนายมีอาการดีขึ้น โดยทุกคนต่างมีขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักชาติรักแผ่นดิน และอยากกลับไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนทหารที่ยังคงอยู่ในสถานการณ์สู้รบ ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างฮึกเหิม มิย่อท้อต่อความยากลำบากในฐานะรั้วของชาติ สำหรับสิ่งของพระราชทานที่กำลังพลได้รับพระราชทานในวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ทรงบรรจุสิ่งของที่จำเป็น เช่น ผ้าขาวม้า ผ้าเช็ดตัว หมอน ผ้าห่ม แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และสบู่ ให้กับทหารที่ได้รับบาดเจ็บทุกนาย พร้อมกันนี้มีพระปฏิสันถารกับกำลังพล ทรงชื่นชมในความกล้าหาญเสียสละ รวมถึงมีรับสั่งกับครอบครัวและบุตรหลานของกำลังพลที่มาเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งทุกคนล้วนต่างปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณ ทรงมีเมตตาต่อกำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้